เกม SAS:Zombie Assault สี่ หรือ S A S สี่ ซึ่งเป็นเกมแนวแอคชั่นมุมมอง top down วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบสี่ และเป็นผลงานของ Ninja Theory เกมนี้เป็นเกมมุมมอง top down หรือมุมมองด้านบนที่ได้บอกขั้นต้น ส่วนเรื่องของแผนที่นั้นมีให้คุณได้เล่นระดับหนึ่ง ซึ่งแต่ละแผนที่นั้นก็มีภารกิจที่แตกต่างกันไป เช่น แผนที่ Survival ที่คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิต หรือ Zombie Port ที่คุณต้องเข้าไปถล่มรังเหล่าซอมบี้ ส่วนศัตรูหลักๆที่คุณจะได้เจอนั้นมีตั้งแต่ซอมบี้ธรรมดายันหุ่นยนต์ หลังจบแผนที่หนึ่งคุณจะได้รับเงินและค่าประสบการณ์ต่างๆที่ใช้ในการอัพเวลและ skill ของคุณ ส่วนเงินใช้ในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เช่น ระเบิด กระสุน ป้อมปืน และอัปเกรดอาวุธกับชุดเกราะ การที่คุณจะหาอาวุธกับชุดเกราะมาใช้งานนั้น จะหาได้จากการเปิดกล่องส่วนวิธีหากล่องนั้นจะมี สาม วิธีหลักๆ หนึ่ง drop ตามแผนที่ สอง drop จากซอมบี้ ซึ่งส่วนมากจะ drop จากบอสมากกว่า ผมแนะนำให้ซื้อ High Roller เพื่อเพิ่มโอกาสในการ drop มากขึ้น และสุดท้ายได้จากการ level up คลาสในเกมนี้มีทั้งหมด สาม คลาส ซึ่งแต่ละคลาสก็มี skill ที่แตกต่างกันไป เช่น Medic ที่คอยรักษาเพื่อนร่วมทีมและตัวคุณเอง Assault ที่รวดเร็วและว่องไว Heavy ที่อึดถึกทน ผมว่าไม่นะ แค่นี้คุณก็รู้พอที่จะไปไล่ยิงพวกซอมบี้ แล้วก็ขอจบมินิรีวิวครับผม